สวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ วันนี้มาดูจังหวะเข้าทำกำไรในตลาดค่าเงินนะครับ ของค่าเงินออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ กับเงิน USD นะ ผมมองว่าตอนนี้น่าจะได้จังหวะเข้าทำกำไรแล้วนะครับ ผมมองว่าเป็น buy นะ จังหวะที่ราคาดีดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆสักนิดนึง ถ้ามันทำ new low ลงมาเกิดภาวะเคลียร์ผมว่าโอเคเลยนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังก่อน ดู time frame month ก่อนนะครับ time frame month จริงๆเนี่ยมันเป็นลักษณะของเทรนขาลงถูกไหมครับ ลองตีเทรนดูนะครับ สร้าง channel ปึ๊บเห็นไหมครับมันเป็นเทรนขาลงที่น่าจะเกิดการพักตัวขึ้นนะ ที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากาง Fibo หาการพักตัวของราคานะฮะ swing high swing low ลงมาถูกไหมครับปึ๊บก็น่าจะมาถึงระดับโซน retest นะครับที่ 61.8 นะแต่ตอนนี้เรามองว่ามันเป็นขาลงที่น่ากำลังจะพักตัวขึ้นนะครับ เหตุผลเพราะว่าปิดเทรนรับนะครับเกิดภาวะเคลียร์ด้วยนะ time frame week time frame week ที่เห็นชัดเจนเลยคือเกิดภาวะเคลียร์นะครับ ของราคาเนาะแล้วก็ถึงเป้าหมายขาลงหรือเปล่า วัดแป๊บนึงนะครับ time frame นี้น่าจะวัดไม่ได้ แต่สิ่งที่เราเห็นคือราคาที่ห่างจาก EMA 5 วัน เกิดภาวะเคลียร์น่าจะเกิดขึ้นไป น่าจะอย่างน้อยๆขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ EMA 5 วันก่อนนะครับเนาะเทขาลงแต่กำลังฟื้นตัวโอเคไหมนะครับ ไปนะครับ ดู time frame day day ก็เหมือนกันนะ แต่ day เนี่ยถ้าเกิดเราจินตนาการดีๆนะครับ เอาตามหลักก่อนบริเวณนี้จะเห็นเกินการเกิดภาวะเคลียร์นะครับ ราคาที่ห่างจาก EMA 5 วัน ราคาอาจจะดีขึ้นมาทดสอบก่อนก็ได้นะครับ ที่ EMA 5 วัน แล้วเราดูนะ ตัวนี้เป็นลักษณะเหมือน head and shoulder ป่ะ หัวไหล่นะ เราวัดเป้าหมายขาลงนะครับนี่ neckline ตีอย่างนี้ อย่างนี้นี่ neckline นะ เราลองหาเป้าหมายขาลงดูปึ๊บ จาก high มาลงอย่างนี้นะนี่นะ แล้วก็เราวัดเป้าหมายขาลงนี้ คัดลอกมาลงมา แล้วก็วางไว้ปึ๊บเป็นไง ใกล้เคียงไหมครับแสดงว่าตอนนี้น่าจะถึงเป้าหมายขาลงแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถหาเป้าหมายขาลงจากตัว Fibo ได้นะก็ไป Fibo กลางสวิงเลือกมาสักสวิงหนึ่งนะครับ ดูว่าที่ราคาถึงเนี่ยปัจจุบันมันถึงเป้าหมายขาลงยังคิดว่าถึงแล้วนะครับ ก็บริเวณนี้พอดีเนาะบริเวณนี้คิดว่าน่าจะถึงนะครับสองเหตุผลนะของ time frame นี้ time frame day คือเป็นลักษณะของ head and shoulder นะครับ แล้วก็วัดเป้าหมายขาลงแล้วน่าจะถึงเป้าหมายขาลงนะครับ2ใช้ลักษณะของ Fibo ในการวัดเป้าหมายขาลงแล้วก็เกิดภาวะเคลียร์อ่ะ14 ชั่วโมงสิ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเห็นเป็นภาวะเคลียร์ชัดเจนนะครับ ราคาทิ้งตัวลงมา น่าจะ rebound ขึ้นนะ ผมวัดก่อน อย่างน้อยๆต้อง rebound มาที่ 23.6 บริเวณนี้นะครับ1 นาที1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงราคาปิดเหนือเส้น EMA 21 วันได้นะครับ โอกาสลงมาทดสอบ EMA 21 วันแล้วค่อยขึ้นไป test ต่ออาจจะมีนะ บริเวณนี้ ซึ่งบริเวณนี้ก็กลายเป็น บริเวณแนวต้านของราคาไป15 นาที 15 นาทีอะไร 15 นาทีราคาเคยวิ่งลงมาพักตัวตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปต่อ ผมไม่เห็นอะไรนะครับ 15 นาที เห็นว่าเคย break trend ต้านบริเวณนี้ขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของ impulse คลื่นที่ 1 นะ เพราะบริเวณนี้ลักษณะเหมือนจะเป็น Elliott ของคลื่นที่ 5 จบแล้วนะครับ วัด Fibo เห็นไหมครับเมื่อชนแนวต้านบริเวณนี้แนวต้านบริเวณนี้อาจจะถึงอยู่นะ 61.8 โซน retest นะครับ5 นาที ตะกี้ตอนมันลงมาตะกี้เราไม่ได้เปิดออเดอร์เนาะไม่ทันเนาะ มันลงมา test ก่อนแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเลยนั่นแหละ10 กว่า pip ดูที่1 นาทีครับจังหวะเข้า เนี่ยครับตอนที่มันวิ่งลงมาตะกี้เนาะมันน่าจะเปิดเปิดสวนเข้าไปนี้ ได้แล้วเนี่ย มันกลายมาเป็นติดอะไรครับติดเทนตันเลยนี้เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวมองว่าขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะที่มัน เบรกขึ้นไปนะเบรกขึ้นไปนะครับ follow ตามนะ เบรกขึ้นไปกับอีกกรณีหนึ่งคือ ทำ new low ลงมานะครับผมสร้าง channel เวนนี้ เวน gap นี้ก็น่าจะมีนัยยะ นะครับ ลงมาพักอีกกรณีนึงนะเบรกขึ้นไปตามนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือลงมาพักแถวๆนี้ นะครับก็เปิด buy ตามนะ โอเคเนาะเดี๋ยวได้จังหวะเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมเปิดออเดอร์ buy บริเวณนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าราคาลงมา test บริเวณนี้แล้ว ถ้าผมลงกลาง Fibo นิดนึงนะ 18.2 โอเคผมเปิดตรงนี้นะครับ มันบวก spread ไป3 pip นะครับบริเวณนี้เนาะ อาจจะทำ new low ลงมานะครับเพื่อให้เกิดภาวะเคลียร์ก่อนนะผมมองว่า ตรงนี้บวกไป3 pip take profit ก็บริเวณ high เดิม ถ้าหลุดต้านบริเวณนี้ก็สามารถขึ้น high เดิมได้นะ แต่ผมเองยังมองว่าเอ๊ะมันน่าจะ ลงไปต่อเพื่อทำ new low หรือเปล่าหรืออย่างน้อยก็ทำ double bottom เพื่อให้เกิดภาวะเคลียร์ที่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันยืนเหนือที่เส้น EMA เท่าไหร่ฮะ100 วัน ทำ frame 1 นาทีนะ100 วันแล้วก็มา ยืนบริเวณ channel trend ลับของเราอะนะครับ มี2กรณีนะกรณีนึงคือหลุดลงมาก่อน นะครับแล้วก็ขึ้นไปหรือกรณีนึงก็คือเบรกบริเวณเทนต้านสีแดงบริเวณนี้ฮะ Fibo ออกแป๊บนึงบริเวณเทนต้านเนี่ย channel เนี่ยแล้วก็สามารถขึ้นไป take profit บริเวณนี้ได้ เนาะเดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวผมอัดวิดีโอ เอาละครับมาดูตัวของ Australian Dollar กับ USD นะครับ ลงมา ทำ new low นะครับแล้วก็เกิดภาวะเคลียร์ละ แล้วก็ลองวัดเป้าหมายของการพักตัวนะครับก็มาพักที่ประมาณเลเวล50โซน retest นะครับ ถ้าเกิดเราวัดเป้าหมายขาลงนะ จากสวิงนี้มาหาสวิงนี้ เนี่ยฮะก็ถึง 127% นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ cut ออเดอร์เดิมนะครับผมมองว่าต้นทุนผมสูงขึ้นเดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์เองออเดอร์หนึ่งบริเวณด้านล่างนี้เนาะเพื่อเฉลี่ยขึ้นไปนะครับ ไม่ได้เฉลี่ยดิผมจะ cut ออเดอร์เก่าทิ้งเลยนะ แบบนี้นะฮะ ผมปิดออเดอร์เก่าก่อนนะครับ cut ไปก่อน หรือว่าคุณพี่จะใช้วิธีในการถัวก็ได้นะครับ แต่ผม cut ไป ตอนนี้ก็โดนไปประมาณ8 pip นะครับ ผม cut แล้วเดี๋ยวผมเตรียมเปิดต่อนะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวมันต้องมี new low ต่อนะเนี่ย อาจจะมันทดสอบบริเวณ Trend Channel ผมวัด Fibo แป๊บหนึ่ง ถ้าลงมา อีก4 pip เนี่ยหรอ แป๊บนึงนะครับแถวๆนี้แหละบริเวณนี้ใกล้น่าจะเปิดได้ละ เดี๋ยวรอราคาให้มัน ชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ออเดอร์นี้ผมขาดทุนมานะผม cut ไปเพราะว่ามัน retest ลึกลงนะครับ ลึกต่ำเนาะผมก็ cut ไปแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดถัว บริเวณที่ต้นทุนถูกกว่าแต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอผมเปิดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแล้วก็ได้ฮะเพราะเห็นมันไปติดที่ EMA 200 วันเนาะ ใจจริงผมอยากจะให้มันทำ new low ลงมานะผมดู time frame 5ทีแป๊บนึง5 นาทีเคลียร์แล้วนี่5 นาทีเคลียร์ เดี๋ยวผมเปิดนะฮะที่1 นาทีนะ เปิด buy นะครับ เปิดปุ๊บราคาก็วิ่งเนาะ จริงๆออเดอร์ตะกี้ไม่ต้อง cut ก็ได้นะครับแต่ผม cut ไปนะครับแล้วก็มาเปิด ในต้นทุนที่ต่ำกว่าถือว่าเป็นการถัวเฉลี่ยเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวดูจังหวะต่อไปนะครับว่ามันสามารถขึ้นไป take profit ได้ไหมถ้าเกิด break range trend ต้าน channel นี้ขึ้นไปผมว่าไม่น่ามีปัญหาก็น่าจะชน TP ไปนะครับ เอาละครับ มาดูตัว ค่าเงินนะครับของออสเตรเลียนดอลลาร์กับ USD อีกครั้งนะครับ คือหลังจากที่ราคา ลงมาพักนะครับ เวนวิ่งในกรอบของ trend channel ขาลงเนาะผมเองมองว่ายังเป็นการปรับลักษณะของ correction ของ wave ที่ 4 อยู่นะ ครับ เราลองดูว่าตรงนี้มันลงปรับมันลึกนะเนี่ย ก็ลองวัดดูนะครับว่า wave เนี้ย ปรับมาประมาณเท่าไหร่ ปรากฏว่าปรับลงมาที่ 138.2 พอดีเนาะ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ break trend ต้านขึ้นไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ trend channel ขาลงสีแดงอะเนาะเบรกขึ้นไป ซึ่งเรารอลุ้น TP ที่เวนเลเวล 78.6 แถวๆประมาณเนี้ยเนาะต้องเบรกขึ้นไปก่อนนะ ถึงตัด TP ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้อยู่ในโซนกำไรแล้วนะครับ เนาะซึ่งผมเองเคย cut loss บริเวณนี้หนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าราคาทิ้งตัวลงมาเนาะแล้วก็ยังลงมาพักไม่สุดนะฮะ แล้วผมก็มา cut เนาะ cut ออเดอร์นี้ แล้วก็มาเปิดอีกที ออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เจอลากลงนะครับ มาเทรดที่ประมาณ3เลเวล38.2 แล้วตอนนี้ break trend ต้านขึ้นไป มีแรงซื้อกลับเข้ามาที่แข็งแรงนะ ราคาวิ่ง เหนือบริเวณเส้น EMA 5 วันมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็โซนกำไรนะฮะ รอ take profit เนี่ยครับ เส้นสีแดง 2 เส้นบริเวณนี้ โอเคเนาะ ซึ่งผมมองเองว่าลักษณะของค่าเงินนี้จริงๆ เป็นลักษณะของเทรนขาลงนะครับ แต่มันเป็นเทรนขาลงที่มีการฟื้นตัวหรืออ่อนแรงนะครับ ฉะนั้นลักษณะ high เดิมผมว่าน่าจะขึ้นมาทดสอบอยู่นะ ซึ่ง Impulse ของคลื่นที่ 5 อาจจะขึ้นมาทดสอบบริเวณ high เดิมที่ทำลักษณะ double top หรือทำลักษณะของ new high ขึ้นไปได้นะครับ ทดสอบที่ 127% อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้องไปดูแนวรับแนวต้าน ของ time frame ใหญ่อีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะ take profit ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมอัดวิดีโอเนาะอีกครั้งนะครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็ take profit ไปเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกเนาะ แล้วก็หยุดวิดีโอไว้ไม่ได้อัดตอนที่จังหวะมัน rebound ขึ้นไปนะครับ คือตอนที่ผมอัดล่าสุดน่าจะบริเวณนี้เนาะ ราคาลงมาย่อพักที่เส้น EMA 21 วัน แล้วก็วิ่งขึ้นไปเป็น ลักษณะของอย่างเทรนแข็งแรงเลยนะฮะ ไม่หลุดเส้น EMA 5 วัน ก็ไป take profit ของเราตรงนี้เรียบร้อย เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมได้จังหวะเข้าทำกำไรของ ค่าเงินไหนนะครับ ผมจะอัดวิดีโอเป็นสำหรับ case study ให้กับพี่ๆนักลงทุนมือใหม่ทุกท่านเนาะ นะครับ จะได้ศึกษาได้มองตลาดกันเข้าใจมากขึ้น นะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีฮะ